ชงโค ยาระบายแก้ไข้ ชงโคก็ถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แถมเป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกด้วย ไม้ดอกอย่างชงโค ไม่ได้มีแค่ดอกที่สวยงาม แต่มีสรรพคุณทางยา แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่น้อยเลยทีเดียว ชงโคก็ถือว่าเป็นไม้ประดับเสริมสิริมงคล โดยชงโคนั้นมีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินเดีย พม่า ไทย กัมพูชา มาเลเซีย และสิงคโปร์ โดยชงโคยังเป็นต้นไม้มงคลตามความเชื่อของชาวฮินดู โดยเชื่อว่าชงโคเป็นต้นไม้ของสวรรค์ขึ้นอยู่ในเทวโลก อีกทั้งชงโคก็ยังเป็นต้นไม้ของพระลักษมี พระชายาของพระนารายณ์ จึงจัดว่าชงโคเป็นไม้มงคลที่ควรปลูกเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล มีการสันนิษฐานกันว่าชงโคเข้ามาในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา เป็นต้นมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะชงโคมีชื่อปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทย ในหนังสือ อักขรา พิธาน ซึ่งอธิบายเกี่ยวกับชงโคไว้ว่าชงโคเป็นชื่อต้นไม้อย่างหนึ่ง เหมือนอย่างต้นกาหลง แต่สีมันแดง ชงโค มีลักษณะทางพฤกษศาสตร์ที่คล้ายกับต้นกาหลง และนอกจากชื่อชงโคแล้วก็ยังมีชื่อเรียกสั้นๆอีก เช่น เสี้ยวหวาน เสี้ยวดอกแดง หรือชงโคในภาษาอังกฤษว่า Orchid Tree ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของชงโคเป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อม ความสูงของต้นโดยประมาณ 5-10 เมตร กิ่งอ่อนมีขนปกคลุม ผลัดใบช่วงสั้นๆ ใบเป็นใบเดี่ยวออกสลับ รูปร่างใบมน เหมือนกลม เกือบกลม ปลายของใบเว้าลึกมาก คล้ายรูปหัวใจ ใบกว้าง 8-16 เซนติเมตร ยาว 10-14 เซนติเมตร ขอบใบเรียบ ดอกชงโคยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ โดยดอกจะออกช่อตามปลายกิ่ง แต่ละช่อมีดอกโดยประมาณ 6-10 ดอก แต่ละดอกมีกีบ 5 กีบ ดอกมีสีชมพูถึงม่วงอมแดง ลักษณะดอกคล้ายดอกกล้วยไม้ ตรงกลางของดอกจะมีเกสรตัวผู้เป็นเส้นยาว 5 เส้น และมีเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลาง 1 เส้น ยาวเด่นกว่าเกสรตัวผู้ คราวนี้เรามาลองฟังเจ้าสรรพคุณของชงโคกันบ้าง ว่ามีสรรพคุณอะไรที่ดีต่อร่างกาย ตามตำราแพทย์แผนไทย ชงโคมีสรรพคุณในด้านสมุนไพร ข้อแรกก็คือเป็นลักษณะของยาระบาย ซึ่งตำรับยาแพทย์แผนไทย ใช้รากชงโคล้างสะอาด ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาระบาย แก้อาการท้องผูก ถ่ายยาก และยังมีฤทธิ์ช่วยในการขับลมในร่างกายได้อีกด้วย 2. แก้ไอ ใบชงโคสามารถนำไปต้มแล้วจิบเป็นชายาแก้ไอได้ด้วย 3. รักษาแผล ใบชงโคล้างให้สะอาด ตำให้แหลก แล้วนำมาฟอกฝี รักษาแผลได้ แต่ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสติดเชื้อ ที่แผลก็แนะนำว่า อย่าโปะใบชงโค ลงไปบนแผลโดยตรงก็จะเป็นการดี 4. แก้พิษร้อน แก้ไข้ ดอกชงโคนั้นไม่ได้งามแค่งามตาเท่านั้น แต่ยังมีสรรพคุณในการแก้พิษร้อนจากเลือดและน้ำดี 5. แก้ท้องเสียแก้บิด เปลือกต้นชงโคมีสรรพคุณในการช่วยแก้ท้องเสีย แก้ปวดบิด เราจะเห็นได้ว่านอกจากชงโคนั้นมีสรรพคุณหลากหลายแล้ว ก็ยังมีสรรพคุณในการช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ก็ถือว่าเป็นชงโคเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยา ที่หลากหลายหลายแบบรวมทั้งมีความสวยงามของดอกอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็ลองหาต้นชงโคมาปลูกกันดู เชื่อว่าก็เป็นต้นไม้ที่ให้สีสันของดอกที่สวยงาม พร้อมกับมีประโยชน์มากมายหลากหลายที่ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชงโค ยาระบาย แก้ไข้